สวัสดีจ้า ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์ก วันนี้หิมะหายหมดแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ วันนี้วันเสาร์ ก็ได้มีเวลา หิมะฝนตกเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืน หิมะมาตอนเช้า หิมะหายหมดเกลี้ยงนะคะ ตอนนี้ก็เหลือหน่อยๆเนาะ เหลือแค่ช่วงนู้น เหลือแค่ช่วงนี้เลย อ๋อ มาดูน้ำแข็ง มาดูน้ำแข็ง น้ำ แข็งโป๊ก <laughs> แข็งโป๊ก มาดูนกกันดีกว่า นกมีน้ำกินอยู่นะคะ อาหารนกยังมีอยู่ รอยอะไรนี่ จะหล่นไหมจ๊ะ ยังมีขาวๆอยู่นะ อ่างน้ำให้นกนะคะ กิ่งมงกิ่งไม้ยังไม่ออกเนาะ อยากรู้ว่ามันมีกระดึบกระดึบออกมาบ้างไหม คือมีแตกยอดแตกหน่อออกมาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยไม่ได้เดินมุม มันเดินมามุมนี้นาน โอ้ยมีเห็ดอะไรก็ไม่รู้ขึ้น อ๋อ ดูผักไอ้นี่ขึ้นไหม มุมนี้นะคะ มุมสวนนะคะ มุมสวนป้าโมนากับลุงนะคะ ตรงนี้เนาะ สวนตื้อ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 นะคะ ถ้าไม่มีหิมะแล้วก็จะสดชื่นนะคะ เราได้ออกมาข้างนอกบ้างเนาะ ถ้ามีหิมะบางทีมันก็หนาวไง โอ้ได้ออกมาข้างนอกสักหน่อย รองเท้ามันเดินยาก ถ้ามีหิมะ ป้าโมนาไม่มีรองเท้าสำหรับหิมะนะคะ พูดแล้วก็พูดอีกยังไม่ได้ซื้อนะคะ มีแต่รองเท้าบูทธรรมดาที่ใส่เดินข้างนอก งือลูกอะไรแดงๆข้างบ้านนะจ๊ะ ข้างบ้าน พาเดินดูข้างบ้าน เดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้